มีการพัฒนามีการแปรรูปเนาะ
ครับ
เออเบิ่งแล้วอย่างกล้วย
อ
ถ้าแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันเพียงพอกับตลาดครับ
ื ม ครับ
เออมีความมั่นใจเนาะครับว่าเฮามาถึงทางแล้ว
ครับ
ในการทำเกษตรเอ่อผสมผสานหรือว่าโคกหนองนาโมเดลที่มันต่อยอดออกมา
ครับ
ครับเออควรจะเอามาเฮ็ดแบบนี้ซะเพราะว่าเฮาก็เจอวิกฤตภัยธรรมชาติภัยแล้งอีหยังเรื่องต้นทุนอีหยังต่างๆเนาะเฮาเฮ็ดนามาถ้าจะเฮ็ดให้เกิดผลสำเร็จหรือว่าหยังนี่ก็เพิ่นว่าบ่ต้องใจร้อนเพิ่นว่า
อ้าว ครับ
เออบ่ต้องคิดมาก
ครับ
เออแต่ต้องลงมือปฏิบัติ
ครับ
เออ
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา วันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มาอยู่ที่บ้านเลิกอุดมตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้นัดก็พามาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนที่มีความสวยงามนะครับ และโดดเด่นในการทำสวนแบบโคกหนองนา ก่อนจะไปชมคลิปสวยๆ นัดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นัดด้วยนะครับ เดี๋ยวนัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ไปพบกับคุณพ่อเจ้าของสวนกันเลยนะครับ ว่าท่านมีที่มาที่ไปในการทำสวนแบบนี้ยังไงไปกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับครับผมนายสวัยนิมาครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งครับกำนันตำบลลือครับอาศัยอยู่ที่บ้านเลืออุดมครับตำบลลืออำเภอราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ ครับ
ของเฮานี่แหละครับผม
ครับ เอาวันนี้นัดก็ต้องขอให้คุณพ่อนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เที่ยวชมแล้วก็ศึกษาดูงานการทำเกษตรแบบผสมผสานเนาะพ่อเนาะก่อนที่จะมาเป็นพื้นที่โคกหนองนาแบบนี้พ่อ
ครับก็ยังเท่าควบเนาะครับแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่นา
ครับ ครับ
ครับพอดีได้รับโอกาสจากหน่วยงานพัฒนาชุมชน
ครับ
เอ่อว่าสนใจอยากเข้าร่วมโครงการกับ
ครับ
เอ่อโครงการร่วมโครงการกับหน่วยงานพัฒนาชุมชนอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศา
ครับ ครับ
ครับก็ได้รับโอกาสเนาะครับไปอบรมกับรับเอาความรู้อยู่ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีครับจังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะ
ครับ ครับ
ไปไปปีหกสิบสามก็ได้มาดำเนินการครับนี่ตามโครงการก็ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนาเขาก็ลงดำเนินการขุดสระขุดบ่อเนาะกับแปลงตัวนี้ขึ้นมาครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มันก็ฝนก็ตกก็เริ่มลงครับ
ครับ อืม ที่พ่อทำมาจักปีแล้วพ่อ
ต้นไม้ เออตอนนี้ก็ปีหกสี่หกห้าหกหกเนาะเข้าปีที่สามเนาะครับ
โอ้ สามปีเนาะ
ปีที่สามเออสามปีครับผม
เอาทำไมพ่อมีความคิดที่อยากจะทำแบบนี้ล่ะพ่อ
เอาก็ศึกษาในทางรอดของ พี่น้องเกษตรกรไทยเฮาครับตามที่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้าเพิ่นเว้าเพิ่นประจำละได้ยินอยู่เรื่อยๆนอกจากส่วนราชการต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ครับเพิ่นว่าประเทศไทยเฮานี่จะเจอวิกฤตหลายๆอย่างถ้าเฮาบ่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าบ่มีการเรียนรู้เรื่องการทำการเกษตรเฮาก็บ่สามารถจะเอาตัวรอดได้ครับ
ครับ ครับ
โดยเพิ่นแนะนำให้เรื่องเฮ็ดเอ่อนี่ล่ะเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะครับหลายๆส่วนครับในตรงนี้ก็เลยไปศึกษาเนาะครับไปศึกษาเบิ่งจากช่องยูทูบเบอร์อย่างต่างๆนี่ล่ะแล้วก็
ครับ ครับ
พอดีได้รับโอกาสจากหน่วยงานของส่วนราชการพาไปเบิ่งงานครับตรงนั้นตรงนี้มาก็ลองมาเกิดความคิดเบิ่งว่าเฮาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับตรงนั้นครับก็เลยมาคุยกับครอบครัว
อื ม ครับ
ก็ใช้เวลาตัดสินใจพอสมควร
ครับ
ตรงนี้ครับผม
ไอ้สระตัวเนี้ยมันกว้างจักเมตรลึกจักเมตรพอ
ครับสระตัวนี้กว้างประมาณโดยเฉลี่ยก็กว้างยี่สิบยาวยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะครับแต่ว่าลึกนี่ลึกมันขุดได้ห้าเมตรห้าสิบแต่ว่าระดับน้ำมันสูงขึ้นมาเดี๋ยวนี้ประมาณหกเมตรอ่า
ครับ โอ
เออ้น้ำ
เอาตอนนี้เรายืนอยู่ตรงที่อะไรยังไงเนี่ยพ่อ
เอ่อตรงนี้
อยู่ส่วนไหนของพื้นที่สามไร่เรา
เออตรงนี้มันจะเป็นจุดระหว่างอ่าพื้นที่สามไร่เป็นจุดศูนย์กลางซะว่าง่ายเนาะ
กลางโคก
เออกลางโคกเลยเออกลางศูนย์กลางครับแต่ว่าเขาก็จะมีสระน้ำรอบๆเออ
โอ้ เอาไปพาไปพี่น้องไปดูเนี่ยมันพอปลูกอะไรยังไงไว้บ้าง
ครับผมเออ ถือว่าเว้าสู่กันฟังเนาะครับเออการเฮ็ดโครงการครับโคกหนองนาโมเดล
ครับ ครับ
ในปัจจัยหลักคือการทำการเกษตรเฮาก็คือน้ำเนาะครับเออเพิ่นจะใส่น้ำเป็นหลักก็ตามสัดส่วนนี่ล่ะเออเกษตรที่ดีใหม่ก็คือสามสิบ
ครับ
สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบเนาะเออตรงนี้
ปัจจัยหลักเลยใช่ไหมพ่อ
เออวันนี้หลักแต่สำคัญการเกษตรคือถ้าบ่มีน้ำนี่แม่นว่าเป็นไดก็บ่สามารถจะเออดำเนินการได้เนาะครับ
ทำได้ไหมถ้าไม่มีน้ำ
เออมันมันจะบ่ได้ครับปีแรกประสบปัญหาก็เลยได้ต่อยอดมีการเจาะบาดาลนี่แหละครับมาเติม
ครับ ใช้ทุนสูงไหมพ่อ
ไอ้นี่ลงทุนไปประมาณ สามสี่ หมื่นเออ สามสี่หมื่นถึงสร้างหัวทาง
ครับ ในการซื้อน้ำตลอดชีวิต
เออที่น้ำนี่แหละเพื่อน้ำหล่อเลี้ยงเนาะ
เนาะ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่ <laughs> น้ำหล่อเลี้ยง
ก็คือน้ำเลี้ยงส่วนเราเนี่ยตลอดชีวิตยันชั่วลูกชั่วหลาน
เออเออ โน่นเลย
<laughs>
<laughs>
เอาวันนี้มันเป็นแปลงอะไรยังไงพ่อแปลง
เออตรงนี้นี่คือเฮาเฮ็ดพืชสวนเนาะ
ครับ
เออพืชสวนเฮาก็จะปลูกโดยได้รับการสนับสนุนโครงการก็มีไม้ผลเนาะครับเออตามหลักเพิ่นก็ว่าสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัว
ครับ เอาอันไหนสูง
นี่คือไม้
สูงก่อน
เออไม้สูงนี่มันจะเป็นพืชประเภทไม้เนื้อแข็งเนาะ
ครับ
ไม้ไส้ซอยไม้เอ่อปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เออแต่ว่าตัวนี้มันจะเฮาบริเวณตัวนี้ถ้าจะใส่ไม้ผล
ครับ
แต่ว่าไม้สูงเขาจะปลูกบริเวณรอบนอกเนาะ
ครับ
ครับมันก็จะมีต้นยูงต้นแดงต้นย่างสิล่ะนี่ครับต้นบานนี่นะ
โอ้
แต่ว่าส่วนนี้เป็นไม้ผลก็จะมีมะม่วงมะขาม
ครับ
เออเป็นเอิ้นว่าไม้กลางเนาะครับ
เอาเพราะทำไมถึงเอามาปลูกจุ้มกันอย่างนี้ล่ะเพราะมันมีแนวคิดอะไรเราถึงได้ เอามาปลูกอย่างนี้เหรอพ่อ
เอาการการใช้ประโยชน์หรือว่าการใช้พื้นที่เนาะ
ครับ
มันก็ต้องให้เกิดความคุ้มค่า
ครับ
เพราะว่าเฮาใช้บริหารเพิ่นเน้นเรื่องผมความรู้ก็คือเน้นการบริหารจัดการพื้นที่
ครับ
เกิดความเหมาะสมและเกิดความคุ้มค่าได้มากที่สุด
ครับ
ก็มีการแนะนำ เออเฮาก็มาปลูกใหม่ แล้วอีกส่วนหนึ่งมันก็จะซอยมันก็เป็นการชิงกันเนาะครับเอออีกมันว่ามันชิงกันแย่งกันรับแสง
แย่งเอาแสง
เออรับแสงมันก็จะเร่งการเจริญเติบโตของมันโดยอัตโนมัติ้
โอ เอาพ่อไปเอาแรงบันดาลใจที่ไหนมาเนี่ยถึงได้ตัดสินใจทำแบบนี้
เออ เออ
ลงมือทำแบบนี้เปลี่ยนแปลงแบบนี้
เว้าเรื่องแรงบันดาลใจเนาะครับก็ได้รับ
ครับ
ความรู้นี่ล่ะเพิ่นในหลวงที่เพิ่นในหลวงเพิ่นเว้าถึงว่าเรื่อง เอ่อสกสเนาะหรือว่าอั่น เว้าเรื่องว่าวิกฤตเนาะกับวิกฤตของ
ครับ
ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาจะประสบปัญหา
ไป เดินไปพร้อมกันได้พ่อ
เออเฮาจะประสบปัญหา เรื่องเรื่องระเบิดสี่ลูกเนาะครับเพิ่นว่าประเทศประเทศไทยจะประสบปัญหาระเบิดสี่ลูกก็คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เรื่องภัยสงครามเรื่องความขัดแย้งเนาะ
สองแล้วอ่ะ
เออแล้วเรื่องที่สามก็เรื่อง เอ่อ เรื่องความขัดแย้งแล้วก็จะเป็นเรื่อง โรคระบาด
ครับ
เออโรคระบาดเฮาก็เจอมาแล้ว
ครับ
แล้วก็สำคัญก็
เรื่องการกินกันอยู่
เออ กับประมาณนั้นเนาะครับ
ครับ
เรื่องโรคระบาดเรื่องภัยธรรมชาติเออ
ครับ
สี่หลักก็คือภัยธรรมชาตินี่คือเฮาจะเจอแล้วณปัจจุบันเฮาก็เริ่มเจอมาแล้วเนาะ
ครับ
เออถ้าเฮาบ่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการ เอ่อทำการเกษตรการประกอบอาชีพ
ครับ
เฮาก็จะอยู่แบบลำบากเนาะครับมันว่าจะอยู่แบบลำบาก เออจำเป็นอย่างยิ่งโดยที่พ่อหลวงเพิ่นก็ว่าทางรอดเพิ่นเสนอให้ว่านี่คือทางรอดเนาะครับของพี่น้องเกษตรกรเฮา
ครับ
เออแต่ว่าเฮาก็ส่วนใหญ่เฮาก็บ่เฮ็ดตามเต็มรูปแบบ
ครับ
เออบ่เต็มรูปแบบเฮาก็เฮ็ดไปซ้ำนึงได้ปลูกเล็กๆน้อยๆไป
บางท่านก็ทิ้ง
เออ เออบางก็ปล่อยทิ้งไป
อืมแต่ของพ่อนี่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
เออ เออแต่ว่าตรงนี้ก็เลยว่า
พี่น้อง
ในฐานะเจ้าของเป็นผู้นำ
ครับ
เออก็เลยว่า ได้รับโอกาสได้รับตรงนั้นแล้วก็ถือว่าจะเฮ็ดให้มันเต็มที่ให้มันเกิด ความสมบูรณ์แบบหรือว่าเป็นบทพิสูจน์ให้พี่น้องได้เห็นเนาะได้ศึกษา
ครับ
หรือว่าพี่น้องท่านอื่นๆได้ศึกษาได้มาเรียนรู้นำว่า เออถ้าเฮาเฮ็ดจริงมันจะเกิดผลจังได
ครับ
เออโดยที่เฮาว่าอย่างเบิ่งนี่ก็บ่ได้อธิบายยากเนาะเออจะเห็นเลยว่านี่มันคือผลที่มันได้เออมันสิได้จากส่วนที่เฮาเฮ็ดดำเนินการเออ
ครับ เห็นความสมบูรณ์เลย ครับ
ก็เลยว่าเอาเป็นตรงเดี๋ยวพี่น้องเฮาได้ศึกษาเรียนรู้นำตรงนี้ครับผม
อื ม ครับ เอาหลักๆพวกนี้พอปลูกเอาไว้แล้วเนี่ยพอเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้บริโภคที่บ้านได้ยังไงพ่อ
ในโครงการหรือว่าในความเป็นจริงคือเฮาจะเน้นบริโภคก่อนเนาะ
ครับ
เออเน้นบริโภคก่อนครับเออ บริโภคแล้วมันเหลือก็แบ่งปันเพิ่นว่าแบ่งปันแบ่งปันหรือว่าพี่น้องสนใจอยากซื้ออยากอันนี้มาแลกเปลี่ยน
ครับ
นี่ก็คือจุดที่เฮานี่คือหัวใจของการทำการเกษตรหรือว่าเรื่องโครงการโคกหนองนาโมเดล
ครับ
นี่นี่ตรงนี้ครับที่
โอ
ที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นจังซี่นะครับ
้ ครับ การดูแลรักษาเหรอพ่อ
เออการ
พ่อดูแลรักษาแบบไหนยังไงเนี่ยพ่อ
การดูแลรักษาก็จะเห็นนี่แหละเนาะเพราะว่ามันก็จะมีน้ำนี่แหละ
ครับ
เออมันจะเอื้อต่อกันอยู่ครับระบบมันจะเอื้อต่อกันไปเลยครับ แทบจะบ่ได้ลดด้วยเนาะครับบ่ได้ลดน้ำลดน้ำเลยครับแต่ว่าเขาก็จะลดเป็นเป็นระยะไปครับในช่วงหน้าแล้ง
ปุ๋ยพ่อใช้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยนี่ก็เพิ่นเน้นประหยัดลดต้นทุนเนาะ
ครับ
เขาจะใส่ปุ๋ยคอก
ครับ
ตรงนี้จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเออให้สังเกตเบื้องต้นไม้ว่ามันจะบ่เขียวบ่อันนี้บ่ชัดเนาะเออ
ครับ อืม
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็มีการนำเฟืองเนาะครับ หน้าแล้งเกี่ยวเขาแล้วเขาก็จะเฟืองมาห่มเงามันนี่ครับเพื่อเก็บความชื้น
ครับ
เออเก็บความชื้นไว้ให้มัน
อืม น้ำล่ะพ่อ
น้ำก็จะใส่ตรงนี้ละเออน้ำเฮาจะสูบขึ้นมา
สูบ
อ่าสูบ
สูบไส้เอา
เออสูบใส่เขาก็เป็นเว้นระยะไปเนาะครับบ่ได้ว่าต้องหดทุกวันแม่นบ่ครับเออตรงนี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่งก็ก็อยู่ได้เพราะว่าก็
ครับ ครับเอาเวลาทำงานล่ะพ่อ พ่อใช้เวลาในการทำงานส่วนเนี่ยจนมันเป็นแบบนี้แต่ละวันพ่อใช้เวลาการทำงานแบบไหนยังไง
เออ เออ ผมจะบ่ได้เน้นเฮ็ดทั้งวันเนาะครับผมจะใช้เวลาว่างในช่วงตอนเช้าเนาะ
ครับ
เออตอนเช้าก่อนจะเอ่อมีงานราชการหรือว่าไปที่ประชุมนั่นนี่
ครับ
ใช้เวลา สามสิบสี่สิบนาทีเอามาดูแลเล็กๆน้อยๆก็เฮาก็ได้ล่ะคืออย่างเฮาปลูกต้นไม้นี่ปลูกบ่จำเป็นต้องปลูกมื้อเดียวให้ได้ร้อยต้นเลย
ครับ ครับ
เออปลูกวันละสี่ต้นห้าต้นวันละสองสามต้นไปครับมันก็จะได้เยอะ
อื
แล้วก็ช่วงตอนแรกบ่ายตอนแรกเนาะครับมีเวลาเฮาก็มาให้น้ำให้หยังมาดูแลครับ
ม ครับ
อย่างถ้าว่าเฮาเบิ่งหาเฮาใส่ใจเนาะเพิ่นว่าใส่ใจต้นไม้นี่บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าให้สังเกตว่าต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้คนเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันเป็นหยังคืองาม
ครับ
อันนี้ก็คือใส่หลักตรงนั้นแหละว่าเฮาก็มาอยู่น้ำมัน
เอ้ามันเป็นอย่างคืองามแล้วพ่อ
เออนี่คือก็เข้าใจว่าใส่หลักว่าเฮาใส่ใจเนาะก็คือมามาอยู่น้ำมันนี่ล่ะเออตื่นเช้าก็มาอยู่
ครับ โอ้ครับผม
เออมีเวลายามบ่ายยามมื้อแลงก็มาอยู่มาเบิ่งนี่ล่ะ
ครับ
เออดูแลเล็กๆน้อยๆไปครับให้ถือว่าเป็นวิถีชีวิตซะในเรื่องการ
ครับ ให้เขาเป็นส่วนประกอบของครอบครัวเรา
แม่นนี่ครับนี่
โอ้ จุดประสงค์เหรอพ่อ ทีแรกเนี่ยเราก็จะทำเนี่ยเราปลูกไว้เพื่ออะไร เอาไว้ใช้ประโยชน์ยังไง
ครับตรง
ขายหรือว่าบริโภคแบบไหนยังไงพ่อ
หัวใจคือเน้นหลักเด้อนี่คือเฮาได้กินเนาะครับ
ครับ
เพราะว่า กินการอยู่การกินนี่เฮาซุมื้อนี่มันก็ผักตลาด
ครับ
เรื่องความปลอดภัยมันก็บ่มีเนาะครับมันบ่มี
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
้ ครับ
แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดตรงนี้แล้วนี่เฮาปลูกเอง แล้วเฮากินเองนี่เฮาเฮ็ดหยังเฮาจะสิบ่เฮ็ดให้มันปลอดภัยจังซี่นะ
โอ
เออ้เฮาเน้นเรื่องความ
ก็คืออยากได้ความปลอดภัย
ปลอดภัยอยากมีความร่างกายมีความสมบูรณ์นี่ล่ะแล้วก็แบบเออบ่มีโรคมีภัยเออเฮาก็จะได้กินอาหารที่มีความมั่นใจเนาะครับ
ครับ เอาหลังจากทำไปแล้ว แล้วมันประสบผลสำเร็จพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจนะครับในการ
ครับ
ลงทุนครับถือว่าบ่สูญเปล่าเออบ่สูญเปล่า
คิดถูกแล้ว
เออถือว่ามาถึงทางเออตามที่เพิ่นว่าไว้เนาะ
<laughs> เออ
เออถือว่ามาถึงทาง
ก็คือตอนทำเนี่ยมันเป็นเพียงคำพูด
เออ
แต่พอลงมือทำเสร็จแล้วมันคือคำตอบ
เออนั่นนั่นคือคำตอบมันอยู่ตรงนี้เองครับเออ
อื ม
อืม
ก็คือถูกแล้วที่เราตัดสินใจวันนั้น
ครับผม ถือว่าคิดถูกนะฮะ
ครอบครัวก็เห็นดีไหมตอนนี้
เอ่อตอนนี้เริ่มเนาะครับ เริ่มเบิกบาน <laughs> เริ่มยินยินดีนำ
<laughs> เริ่มได้ขุดข่าขุดตะไคร้แล้วเนาะ
เออได้เลย ครับนี่ครับ
เอาไปพ่อ
ครับผม
ทางนี้มันเป็นอะไรยังไงพ่อ
เออ
ทางนี้เราปลูกอะไรผสมอะไรก็อะไรยังไงเนี่ยพ่อ
เออตรงนี้นี่ก็ ข้างนอกเนาะแต่เบิ่งเขาก็จะปลูกไม้ไม้สูงเนาะครับเออไม้สูงคือไม้เออไม้ป่า
ไม้ป่า ภาษาบ้านเราเรียกนะเนาะ
เออเออไม้ใส่ซอยไม้หยังเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าปลูกไม้ป่านี่หลายคนก็ว่ามันสิได้ใช้บ่ยามใดสิได้ใช้
ครับ ครับ
เฮาจะบ่ได้เน้นว่าเฮาต้องใช้ต้นไม้จากเฮาปลูกเนาะเฮาจะใช้ส่วนอื่นก็ได้
ครับ ครับ
อีกสักครู่นี่ ไข่มดแดงนี่เออมดแดงก็มาอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
เออนี่เฮาก็สิได้แย่งไข่มดแดงคือนั่นนะ
มันมีร่มมันก็ต้องมา
เออแล้วก็ได้ห่มเออได้ห่มได้เงานี่ เออพวกสัตว์พวกแมลงมันก็มาอยู่เนาะอาศัยเนาะครับ
ครับ
นี่ก็ซอยเก็บความชื้นนี่ละอ่ารักษา
ได้ลมได้น้ำเนาะ
เออ สิ่งแวดล้อมเฮาก็จะดีขึ้นเนาะครับเข้ามาแล้วก็ความร่มเย็นนี่ล่ะ
ครับ
หน้าร้อนมันเนี่ยมาเบิ่งให้มาย่างใส่กันเลยว่าย่างตะลงทงหน้ากลับมาย่างใส่ในสวนน่ะได้จะได้มีความรู้สึกแต่เป็นจังไดนะ
อ
เออครับ
ื ม ผลผลิตทุกอย่างนี้พอได้แล้วพ่อไปขายที่ไหน
ขายเฮาก็บ่ได้ไปตลาดเนาะแต่พอดีมันมีติดถนนเนาะ
ครับ
เออก็จะขายอยู่หน้าละหน้าบ้านนี่แหละครับ
ตลาดก็คือหน้าบ้านเราเอง
เออหน้าบ้านเราเองเฮาบ่ต้องไปเช่าไปนี่ดอกบ่ต้อง
ผลิตก็บ้านเราเอง
ไม่เออบ่ต้องไปเสียเวลานะ
คนขายก็บ้านเราเอง
เออนี่นะ
มันก็คือทางรอดใช่ไหมพ่อ
เออใช่
ไม่ต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง
เออบ่พะบ่
ไม่ต้องไปพึ่งพาราคาของตลาด
เออบ่บ่ได้ไปสร้างความต่อรองหยังเลย เออพอใจพี่น้องครับเพราะพี่น้องก็เห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นสวนที่เอ่อมีความปลอดภัยเนาะครับเรื่อง
ขายเองจบเอง
เออ ธรรมชาติเอง
สุดยอดจริงๆครับก็ถือว่าเป็น
มาอยู่สิ่ง
ผู้นำชุมชนต้นแบบอีกหนึ่งท่านนะครับที่มี ความเห็นนะครับ ในเชิงยุคใหม่ในการทำเกษตรยุคใหม่นะครับได้สมบูรณ์แบบอีกท่านหนึ่งนะครับเอาละพ่อคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนยังไงพ่อในการทำเกษตร
ครับ
มันจะมีการพัฒนามีการต่อยอดไปแบบไหนยังไงพ่อ
ต่อไปเบิ่งแล้วนี่ผลผลิตเฮามันก็เริ่มหลายขึ้นเนาะครับนั้นเฮาก็อาจจะมีการพัฒนามีการแปรรูปเนาะ
ครับ ครับ
เออเบิ่งแล้วอย่างกล้วย
อื
ถ้าแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันเพียงพอกับตลาดนะ
ม ครับ
เออมันแก่บ่ทันหมดละ
อู้
เออ
ณตอนนี้ไม่เพียงพอด้วย
เออยังไม่พอมีคนจองล่วงหน้าแล้วนี่เออเขาเขาเขาไม่
ไอ้เรื่องการแปรรูปนี่ต้องพักไว้ก่อนเลยเพราะว่าไม่เพียงพอ
เออต้องพักเออ เออตอนนี้ยังไม่เพียงพอแต่ว่าเขาก็มองไว้เนาะครับการแปรรูปครับ
อู้ ครับ ก็คือการแปรรูป
เออแปรรูปผลิตผลผลิตเออกล้วยตากกล้วยกล้วยตากกล้วยฉาบไปประมาณนั้นล่ะ
เป็นกล้วยตาก กล้วยอะไรไป
เออหรือว่า คืออย่างข่าอย่างตะไคร้นี่ก็มีคนมารับซื้อเนาะเฮาก็ส่งไป
ครับ
จัดให้
ข่านี้เป็นข่าอะไรเนี่ยพ่อ
เออตัวนี้เพิ่นเอิ้นเป็นข่าเหลืองเนาะข่าเหลืองที่คนก็นิยมใส่
ครับ เขาเอาไว้ทำอะไรอะพ่อผมเคยกินแต่ข่าแดง
ใส่พวกต้มพวกต้มยำพวกกันนี่ละเออ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่มีแต่ข่าเหลือง
ครับ
ข่าตาแดงข่าอันขาวบ้านเฮาก็มีคือกัน
คือ มันอร่อยกว่าข่าแดงหรือว่ายังไงพ่อ
แต่มันเป็นค่านิยมเนาะครับคนส่วนใหญ่น่ะ
อ๋อก็คือทางภาคอีสานจะนิยม
เออเขาบ่คือตลาดเขาก็มีความต้องการสูงนี่
ครับ
ขายกิโลละสี่สิบบาทนะ
กิโลเดียวเนี่ยนะสี่สิบบาท
เออ เออเออกิโลละสี่สิบบาท
อุ้ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
เออแต่ แต่ว่าเขาก็บ่สามารถจะส่งได้ถึงขนาดนั้นดอกแต่ว่าก็
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้มันมีซะก่อน
ครับ
เออขายก็เล็กๆน้อยๆไป
เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
เออให้มันได้ว่า
ปลูกให้มันรอดก่อน
เออให้มันลาดพอให้มันพอก่อนเออ
<laughs> เอาในปัจจัยสำคัญพ่อคิดว่าในการทำเกษตรเนี่ยพ่อคิดว่ามันมันมันคืออะไร
ปัจจัยเนาะครับ
ครับ ปัจจัยเลยอะปัจจัยสำคัญเลย
การทำการเกษตรว่าจะเฮ็ดให้เฮา เอ่ออยู่รอด
ประสบผลสำเร็จเนี่ยอ่ะ
ประสบสำเร็จหรือว่ามีความเป็นอยู่อันนี้เนาะ
ครับ
ใน ในความรู้สึกก็ว่าถ้าเว้าในหลักว่า ความต้องการหรือว่า กันความมั่งมีหยังต่างๆเนาะแต่ว่าก็เพิ่นจะเน้นเรื่องความสุขเนาะครับ
ครับ
เออ การทำการเกษตรก็ถือว่าเป็นอาชีพมาแต่บรรพบุรุษแต่พ่อแต่แม่เฮา
ครับ
เออแต่ว่าเฮ็ดเกษตรแบบใดจะมีความสุข
ครับ
เออนี่นี่คือความ เอ่อปัจจัยของคือว่าหัวใจที่ต้องการอยากเฮ็ดเนาะครับอยากเฮ็ดทำ ผมก็เลยว่า เฮ็ดถ้าเฮ็ดมันมีความสุขมันต้อง เฮ็ดให้มันมีเนาะความสมดุลเออมีความสมบูรณ์ในการทำการเกษตรว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเพียงพอในการอยู่การกิน
ครับ
เออเพราะว่าเฮากินกินในสิ่งที่เฮาบ่ปลูกกินในสิ่งที่เฮาเฮ็ด
ไปจะพอเดินไปข้างหน้า
ครับผมก็เลย เออนี่ล่ะเฮาก็เลยมามาลงทำการเกษตรครับตรงนี้ครับ
ครับ อืม ปัญหาหรืออุปสรรคมีไหมพ่อ
ปัญหาบ่
ครับเคยเจอไหมปัญหาเรื่องดินเรื่องน้ำอะไรพวกนี้มีไหม
เออปัญหานี่ก็ส่วนมากเราเฮาขุดหน้าดินหน้าดินมันถมเนาะเฮาขุดเอาดินใต้พื้นขึ้นมา
ครับ
เออปัญหามันก็ปลูกมันจะบ่ค่อยขึ้นทันทีเลยเนาะ
ครับ
เออเฮาก็ต้องรอเวลาจังซี่นะครับมันจะบ่ทันงาม
ครับ
เออแต่ว่าเฮาก็ต้องมีวิธีการล่ะเอ่อ ตรงวิธีเฮ็ดจังไดมันจะจังเอ่อพืชจังสิอยู่ได้ใหญ่ได้
ครับ
อืมก็คือจังซี่เบิ่งดินมันจะบ่เป็น
ดินนี่เป็นดินอะไรเนี่ยพ่อ
เออมันเป็นดินเหนียวเนาะครับเป็นดินเหนียวปนทราย
ดินเหนียวหรือดินดาน
เออมันก็ ก็เลิกๆมันก็จะเป็นดินดานดินขี้หินมันหลายส่วน้เลยผสมกัน
โอ ครับ แต่เขาว่ามันเป็นแร่ธาตุชั้นดีเหมือนกันถ้าเราใช้มันถูกทาง
เออนั่นล่ะ
ถูกไหมพ่อ
แม่นแต่ว่าเฮาก็ต้องมีวิธี
ครับ
เออ
วิธีดึงแร่ธาตุอะไรพวกนั้นออกมาใช้
ใช่ ครับ เดี๋ยวแต่ว่าหลักมันเพิ่นว่าก็คือเรื่องการ ห่มดินเนาะห่มดินห่มฟางนี่แหละก็คือเขาใส่ฟางที่มันมีครับมาห่มมันก็จะเกิดจุลินทรีย์เนาะเพิ่นว่าซอยย่อยสลายแล้วก็ปั๊บมันจะมีไส้เดือนเกิดไส้เดือนเกิดหยังขึ้นมา
ครับ ครับ
เออนี่นี่คือวิธีการ ดึงดินครับไปมาใส่ตรงนั้นครับ
ครับเอามาถึงตอนนั้นนะตอนนี้พ่อรู้สึกยังไงกับการได้ทำไปแล้วมันประสบผลสำเร็จแบบเนี้ย
ก็ ถือว่าถามมาอยู่จุดนี้แล้วก็เริ่ม มีความมั่นใจเนาะครับว่าเฮามาถึงทางแล้ว
ครับ
ในการทำเกษตร ผสมผสานหรือว่าโคกหนองนาโมเดลที่มันต่อยอดออกมา
ครับ
ครับมีความภาคภูมิใจ ถือว่าบ่สูญเปล่าครับกับสิ่งที่เฮาตัดสินใจลงมา
ครับ
ครับจริงๆแล้วก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วว่าควรจะนี่เออควรจะเอามาเฮ็ดแบบนี้ซะเพราะว่าเฮาก็เจอวิกฤตภัยธรรมชาติภัยแล้งอีหยังเรื่อง
ครับ เอา
ต้นทุนอีหยังต่างๆเนาะเฮาเห็นหน้ามาก็
ครับ
ตลอดเฮาเกือบค่อนข้างชีวิตเฮาแล้ว
ลองเปลี่ยนแปลงดู
เออเฮามาลองเบิ่งครับอยากให้ พี่น้องผู้ชมนี่เนาะครับอย่ามีการเปลี่ยนแปลงครับ
เอามีอะไรฝากถึงผู้ที่กำลังอยากจะทำอยู่ไหมพ่อ
กับผมกับเรื่องการทำการเกษตรเนาะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ้าจะเฮ็ดให้เกิดผลสำเร็จหรือว่าหยังนี่ก็เพิ่นว่าบ่ต้องใจร้อนเพิ่นว่า
ครับ
เออบ่ต้องคิดมาก
ครับ
เออแต่ต้องลงมือปฏิบัติ
ครับ
เออเชื่อว่าการทำการเกษตรเฮาจะผลสำเร็จได้
ครับ
ครับโดยแรงโดยกำลังของเฮานี่ล่ะ
ครับ
เออ ครับผม
โอ้ครับ เอาฝากกำลังใจถึงที่ผู้กำลังเจอปัญหาหน่อยสิ
ครับผมถ้าทุกท่านหลายคนหลายคนเนาะเฮ็ดไปครับอาจจะคิดท้อแท้เออบ่มีทางออก เออหรือว่าอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้ว่าเฮาจะแก้ปัญหาแนวใดถ้าเกิด เอ่อปัญหาในเรื่องว่าต้นไม้เฮาบ่สมบูรณ์บ่หรือว่าอิหยังก็มีปัญหาแนวใดก็ สามารถเนาะครับมาเยี่ยมมาชมซะเอาเอามาเบิ่งเอา
ครับ
มาเบิ่งว่านี่ผม
มาดูให้มันเห็นกับตาซะ
เออมาเบิ่งเอาว่าผมก็ เจอวิกฤตตรงนั้นมันคงจะบ่แตกต่างครับเออเรื่องสภาพปัญหาเนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องใส่นี่ล่ะใส่องค์ความรู้ของเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
เออแก้ปัญหา ครับจากเฮาได้ศึกษาแน่ครับ จากประสบการณ์แต่ว่าสำคัญคือประสบการณ์ กับบ่ท้อแท้
ครับ
เออกับบ่ท้อแท้เออมีความมุ่งมั่น
มีช่องทางที่สามารถจะติดต่อพ่อกำนันเข้ามาดูงานได้ไหมพ่อ
ครับถ้าช่องทางเนาะครับจะเว้าว่าถ้าจะเดินทางมาก็ถนนสาย พะนาสว่างใต้เนาะ
ครับ
เออแต่ว่ามันก็อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอพะนากับอำเภอปทุมราช
ครับ
เอ่ออยู่อยู่ที่กิโลเมตรที่สิบสาม
ครับ
กิโลเมตรที่สิบสามจะเป็นบ้านเลิกอุดมครับเอ่อตำบลลืออำเภอราชวงศาครับติดถนนเลยครับบ่ยาก
ครับ ครับ
หรือว่าอยากจะสอบถามครับ
ครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมกับเบอร์โทรเนาะ
เบอร์อย่างพ่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
ห้าเก้าหกห้า
ครับผม
ติดต่อสอบถามพบปะแลกเปลี่ยนได้
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับทำกิจกรรม
โอ
ทางการเกษต้รเนาะครับยินดีครับต้อนรับยินดีให้
ครับผม
เยี่ยมให้ชมเนาะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมสวนเกษตร แบบผสมผสานสวยๆแบบนี้ที่ไหนนะครับวันนี้นะครับนัดกับพ่อกำนันนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับพ่อกำนันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ มะพร้าวนี่ซีได้